O@k นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับห้องน้ำของโรงเรียนแห่งนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันอยู่ทางด้านในตรงบริเวณของ อะไรวะเนี่ย Zero Wave อ่ะ นั่นแหละครับผม ตรงนี้นั่นเองครับ จะเป็นรูๆไว้ระบายอากาศเวลาเราแบบปวดขี้อะไรเงี้ยพวกอะไรเงี้ยกลิ่นมันจะออกได้อย่างรวดเร็ว
อ่าฮะ
ตรงนี้ครับผมที่สำคัญครับผมคือตรงนี้ นี่คือบริเวณก๊อกน้ำนะครับ
อืม
ซึ่งกูอยากรู้มากว่าใครออกแบบ
ทำไมวะ
ถ้าเกิดคุณเปิดเบาๆมันก็คือก๊อกน้ำปกติแต่ถ้ามึงเปิดแรง
อ่าฮะ อ่า โอ้ย ไอ้สัตว์เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเสื้อกู อ้า ใครออกแบบได้สัตว์
กูอยากรู้ใครออกแบบ ใช่ครับผมไม่จุดหนึ่งครับผม
<laughs> ก็เหี้ยเลยกูออกไปปีเดียวนี่มันเอ้ยกูออกไป
ห้องน้ำที่มีพัดลมนะครับเป็นห้องน้ำที่ระบายอากาศได้ดี
อ่าฮะ
ห้องนี้ครับผมอย่างที่คุณเห็นครับห้องนี้คือห้องน้ำธรรมดา
เชดโด
ที่แม่งล็อกไม่ได้
ฮะ
แม่งล็อกไม่ได้
ล็อกได้ ล็อกได้เนี่ย
ล็อกได้เหรอ
เออโอ้ย O@k
ล็อกได้ไหม ล็อกได้ไหม แต่ไม่ต้องห่วงครับผม
O@k ล็อกไม่ได้ก็ได้
อีกห้องหนึ่งล็อกได้ครับ
เอาแล้วห้องแรกมันเอาไว้สำหรับอะไรวะผู้โชคดีเหรอ
นะครับห้องแรก ใช่ผู้โชคดีครับห้องสองครับผมเราสามารถล็อกได้นะครับดูนะครับ นี่ครับผมเราก็ สบายครับผมและนี่แหละคือปัญหาต่อไปครับผม
ผม เปิดไม่ได้
จริงๆไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวกูต้องเอาค้อนออกก่อน O@k
O@k โอ้ยเหี้ย
เรียบร้อยครับผม ห้องต่อไปครับผมก็เหมือนกันนี่นะล็อกได้ห้องที่ผมยังไม่ได้สำรวจว่าล็อกได้หรือเปล่า
อ่ะเราเข้าไปดิ
แต่ทำไมกูต้องเข้า ใช่ครับล็อกไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ห้องนี้ก็คงจะเหมือนกัน
โอ้โห ระบบเหี้ยอะไรเนี่ย
ห้องน้ำอีกห้องนึงครับซึ่งเป็นห้องนั้นล็อกได้ครับล็อกได้ดีด้วย
โอ้โห
มันล็อกได้ดีด้วยผมแนะนำเลย ผมจะให้คุณเข้าไปลอง
ห้องไหน
มันล็อกได้ คุณลองเข้าไป
<laughs> กูจะล็อก
คุณลองเข้าไปแล้วก็ล็อกครับผม
กูจะล็อกทำไมวะ
ลอง
อ่ะ
ล็อกเลยล็อกเลย
อ่ะ
นะครับนี่ใช่ไหมครับผม
อ่ะฮะ
คือแบบคุณนั่งขี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมีเพื่อนมาทวงตังค์อะไรเงี้ยคุณก็แบบเฮ้ยสวัสดีเพื่อน มึงขี้อยู่เหรอ คือ20 บาทอ่ะมึงคืนกูได้หรือยังแล้วถ้าเกิดแม่งไม่คืนใช่ไหมครับผมมึงจะคืนกูไม่คืนไม่คืนใช่ปะ
โอ้โห
ก่อนเหนื่อยวะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ย กูเข้าใจ
ไอ้เหี้ยกูอยากชอบเลย
นี่แหละครับวิธีการทวงตังค์ ห้องน้ำดีอย่างนี้แหละ
อยากชอบ อยากชอบเลย
และห้องน้ำห้องนี้ได้เลยนะครับผมไม่มีความเปลี่ยนแปลงมันก็อยู่กันมาประมาณ20
เหมือนเป๊ะ
กว่าปีนะห้องน้ำนี้นะครับผม
20 ปีเลยเหรอ
ไม่ถึงก็มั่วๆไปงั้นแหละก็พูดให้เหมือนมีความรู้แต่ความจริงก็ไม่มีหรอก
อืม
ก็นี่แหละครับห้องน้ำโรงเรียน ที่ผมนั้นจะ รีวิวเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผม บอกแล้ว ที่แห่งนี้มันสะดวกสบาย ก็ไปไหนต่อเราต้องไปไหนต่อ
ไม่รู้
แป๊บนึงนะ เอาเพลงด้วยไหม
ก็ดี
มีเพลงหนึ่งกำลังฝึกอยู่
อ๋อ
มันมีเพลงหนึ่งกำลังฝึกอยู่
โกลเด้นวินใช่ไหม
ไม่ใช่มันจะเล่นเพลงโอ้สบายแล้วเพลงนี้มันเป็นเพลงขอ โปรยไว้ก่อนนะ
อ่าฮะ
มันเป็นเพลง ชายชาตรี
อ่า
ผู้ชายทุกคนต้องฟังรวมถึงกระผมและพวกผมคือชายชาตรีนี่คือเพลงชายชาตรีครับผม
อ่า อ่า <laughs> มึงจะเต้นจริงเหรอ มึงจะเต้นจริงเหรอ
คุณครับ
ฮะ
ชายชาตรีอ่ะ แป๊บนึงมันยังไม่ถึงท่อนฮุกขอกอนะ
ไอ้เหี้ย ข้อดีอะ
ไปสิรอเที่ยอะไรล่ะ ครั้งต่อไปนี้เราจะพาทุกท่านไปที่
ท่านกล้าผลิต
ทะเลนะครับผมเป็นทะเลที่สวยงามมากเลยนะครับ
ฮะ
มันจะเป็นทะเลที่ไม่เหมือนที่ไหนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าน้ำมันไม่เค็ม
น้ำไม่เค็ม
มันเป็นทะเลน้ำไม่เค็มครับผม
แต่เหม็น
ใช่เหม็นด้วย และก็มีปลาอาจจะตอดตีนตอดหำคุณก็ได้
มันไม่ตายหมดแล้วเหรอวะน้ำเหมือนกันนะ
นะครับปลามันแข็งแกร่งครับผมมันวิวัฒนาการแล้วครับผม
โอ้โห มีวัฒนาการแล้ว
บางตัวมีสามตา
<laughs>
บางตัวมีสามตา
อ๋อ
ถ้าเกิดคุณแช่น้ำไปมากๆคุณอาจจะมีครีมงอกขึ้นมาก็ได้
อาจจะมีสามหำ
อาจจะมีแบบสามหำแง่งมาอะไรเงี้ย ผมไม่เคย
สามหำหกไข่เฮีย
คนเราอ่ะ มีสองมือหนึ่งหำ
อือฮึ
แล้วตอนเบนเทนแปลงร่างเป็นโฟอาร์มก็มีกี่หำอ่ะ
มันจะกลายเป็น
สองหำไง
<laughs> เฮีย
ว่า
double กูมีสองหำ double หำ
triple หำ ที่อะไรเนี่ยอ๋อ
อะไรวะ
ไปต่อเลื่อนมา
ฮะ
ไปต่อเลื่อนนะ
อ๋อ
ไปดูอาการเขาว่ากันว่าหมอบอกผมอยู่ได้อีกแค่3 เดือน
เอาไม่ใช่3 วันเหรอวะ
3 วิตายละ
มึงจะมาตายตอนนี้ไม่ได้นะ
นั่นคือตลาด ที่กูอยากเข้าแต่กูไม่รู้มันจะเข้าไปทำไม
เออไม่เข้าดีกว่า
เนาะ น่าจะปิดแล้วด้วยดูดิกำลังเก็บเลยนะ
เราไปรีวิวสระมรกตกันดีกว่า
ใช่ เราต้องไปรีวิวสระมรกต
ไปเหี้ยตัดเลยกูเหี้ยถือ เดี๋ยวตัดไปที่สระมรกตเลยแล้วกัน
ครับผม ครับคือตรงบริเวณ
ไม่เห็นมืดไอ้เหี้ย
ทะเล O@k มันซ้อนใหญ่แก่วะ
มันย้อนแสง
จริงๆกูไปถ่ายตรงนู้นน่าจะง่ายกว่านะแม่งเย็นดี
เออไป
ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่บริเวณของสระน้ำหรือที่ผมเรียกว่าทะเลนั่นเองนะครับคุณดูสีของมันสิครับ
อืม
ว้าวมันยังสวยสดงดงามจริงๆมันได้รับฉายาว่าสระมรกตนั่นเอง และนี่คือต้นดอกอะไรผมก็ไม่รู้นั่นเองนะครับผมกล้วยไม้เปล่าวะ
ไม่รู้ กูว่า
นั่นแหละครับ นะครับ คุณเห็นกระโปรงตรงนั้นไหมครับผมสระนี้จะอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ไปตามเทศกาลนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้คือมันยังอยู่
อะไรนะฮาโลวีนนะ
อันนี้ season กระทงอยู่ season ฮาโลวีนจบไปแล้วครับผม
อ๋อ มันวันเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ
นั่นแหละนะเรามาตอนแบบอันนั้นไงเขาลืมเอาออกแล้วกันน่าจะปิดไปแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นบริเวณที่สงบครับผมทุกคนสามารถมานั่ง ชมวิวได้นะครับ
อืม
มีใครตกไปตายปะวะ
ไม่น่ามีมั้ง
แบบนั่งๆอยู่แล้วตกไปตาย
มันไม่ลึกขนาดนั้นมั้ง
มันลึกถึงคอเลยมันลึกถึงคอเลยนะ แล้วมัน มีเป็นรองเท้า ของเพื่อนผมครับผมมันตกลงไปตั้งแต่สมัยม.1 แล้วนั่นเองแล้วก็ น่าจะประมาณม.3 ที่เขามาแข่งเรือกันนั่นเองนะครับผม
มีแข่งเรือด้วย
ใช่ครับมันจะมีแข่งเรือแบบขวดแข่งเรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมเพื่อนผมมันก็แบบ
อ่าฮะ
ทำเรือที่คุณก็รู้นะครับผมว่าเร็วที่สุดครับผมลงปุ๊บคือแม่งคว่ำเลย แล้วมันก็
เร็วที่สุด
ใช่
จมเร็วที่สุด
ใช่จมเร็วที่สุดแล้วพอมันคว่ำลงไปครับผมมันก็สงสัยครับเฮ้ยอะไรอยู่ตีนกูวะเนี่ยแปลกๆหยิบขึ้นมาอ้าวรองเท้ากูตอนม.1 นี่น่ะ
<laughs>
นี่ครับสระนี้มันมีอาถรรพ์จริงๆแล้ว ใครมันเป็นสระที่มีอาถรรพ์ครับผมคือใครลงไปแล้วตัวจะเปียกทุกคนเลย เห็นท่อนไม้ท่อนนั้นไหม
ตอนไหน
นั่นน่ะไม่เหมือนปืนใหญ่เลย
ไหนวะ
นั่นน่ะท่อนตรงนั้นไม่เหมือนปืนใหญ่เลย
เฮ้ย เช็ดเค
ตัวเท่เลยอะ
ไปเถอะ
ไปไหน
ไปไหนต่อดี
ศาลากลางเหรอ
แฮ่
ศาลากลางเหรอแฮ่อะไรล่ะ
แฮ่แฮ่ เอาล่ะปัญหาระดับชาติ
อะไรวะ
มืดชิบหายเลยไอ้เหี้ยไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำแดก
อ้าวหิวชิบหาย
เออ เออ
เอาไงดีก็
นั่นแหละประเด็น
จะเดินไปเซเว่นไหม
ถ้าเกิดจะเดินไปเซเว่นนะเว้ย
อ่าฮะ
ลัดฝั่งนี้เลี้ยวไปเจอเซเว่น
ใช่เหรอ
ใช่
ไปไหมล่ะ
แต่มันจะกลับเหมือนกลับไปที่เดิมอะ
ใช่เหรอ
แต่ว่าลัดไปเจอเซเว่นนะ
เอาไง
ก็ไปสิ เพราะว่าเซเว่น ถ้าจะไปอีกที่หนึ่งอ่ะตรงนู้นน่ะก็ไกลเลยนะ
เออ
ถ้าลัดตรงนี้ไปแล้วเลี้ยวอ่ะเออถึงเซเว่น
ไป
ไปทางนี้ใช่ไหม
อืม